สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่นะคะจะมาทำเมนูอะโวคาโดปั่นนะคะ ให้กับน้องอะตอมนะคะอะโวคาโดเนี่ยเราสามารถที่จะทานสุกได้เลยนะคะสำหรับเด็ก 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ไม่ต้องไปนึ่งนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะผ่าอะโวคาโดของเรานะคะ ออกมา นี่นะคะ เราใช้มีดธรรมดาเนี่ยนะคะ ผ่าออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ผ่าวนนะคะ ให้ครบรูปนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะอะโวคาโดเนี่ยนะคะสำหรับเด็กเนี่ยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ผ่าออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเมล็ดข้างในนะคะ คว้านออกมานะคะ เราจะใช้ช้อนในการคว้านออกมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ คว้านออกมาเลย นี่นะคะอะโวคาโดเนี่ยนะคะ อุดมไปด้วยโปรตีน ชนิดที่ย่อยง่ายนะคะ แล้วก็มีไขมันดี มีวิตามิน เกลือแร่ แล้วก็มีไฟเบอร์สูงด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับให้น้องๆเนี่ยทานมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราเอาเมล็ดออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักออกมานะคะ ใส่ไปในที่บดของเรานะคะ นี่นะคะ ถ้าอะโวคาโดสุกเนี่ย มันก็จะเอาออกมาง่ายมากเลยนะคะ นี่ค่ะอะโวคาโดเนี่ยนะคะ มีคุณสมบัติที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านสมองนะคะ แล้วก็การมองเห็นนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอะโวคาโดเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่เหมาะนะคะ กับการที่จะให้ลูกๆของเรานะคะ ทานนะคะ นี่นะคะ ครึ่งลูกนะ คุณแม่ก็จะเอาใส่ที่บดนะคะ วันนี้เราจะใช้ที่บดเป็นที่บดมือค่ะ เพราะว่าอะโวคาโดเนี่ยนิ่มนะคะ ไม่ต้องใช้ที่ปั่นก็ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะบดให้ละเอียดนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ บดไปเลย นี่นะคะเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อะโวคาโดของเราก็ละเอียดนะคะ แล้วก็ดูให้เป็นเนื้อโยเกิร์ตเหมือนเดิมนะคะ ถึงขั้นตอนของการให้น้องทานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งใส่ถ้วยนะคะ ถ้วยเล็กๆนะคะ ให้อะตอมทานนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราแบ่งใส่ถ้วยนะคะ วันนี้คุณแม่จะทำเป็นอะโวคาโดนะคะ แล้วก็ราดนมแม่ให้น้องอะตอมนะคะ ก็เราได้อะโวคาโดแล้ว เดี๋ยวเราก็เอานมแม่มาราดนะคะ ก็เสร็จแค่นี้นะคะ ให้น้องอะตอมทานนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนที่เหลืออันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่บล็อกนะคะ ฟรีซเอาไว้กินรอบต่อไปนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาใส่บล็อกกันนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการทำอะโวคาโดนะคะ ผลไม้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผลไม้ที่มีคุณค่านะคะ เหมาะสำหรับให้น้องๆทานมากๆเลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าครั้งหน้านะคะ คุณแม่จะมีเมนูอะไรมาแนะนำอีกค่ะ วันนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปของพวกเรา
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเรา I am AutoAtom TV ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ น้องตอมค่ะ
สวัสดีค่ะ